เอาละครับในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็ว่าจะมาลองทำการย่อย skill นั่นแหละนะครับ เพื่อจะทำใบตีบวกเนาะแต่ว่าผม ก็ดูก่อนแล้วกันนะครับ แต่เผื่อใครที่เป็นแนวทางในการทำใบตีบวกนะเพราะช่วงนี้ ผมบอกเลยว่า เหมือนจะเริ่มกลับมาครับสำหรับ การย่อย skill ครับ นี่ เห็นไหม ใบบวกราคาขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่งเงิน M ราคาลง สองไอ อะไรนะ ดันเกฟราคาแพงขึ้นครับ นี่ แพงหมดเลยนะ เดือนนี้คือแบบบัตรเกฟราคาขึ้นนะครับ คือปกติถ้าฟาร์มจะคุ้มอะมันอยู่ที่45,000จนถึง50,000นี่แหละ แต่ว่า ก็คือถ้าเกิน45,000ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยฟาร์มกันแล้ว แต่ว่า ถ้าไม่มีจริงก็ต้องฟาร์มครับ คือ ราคานี้ก็ต้องฟาร์มนะครับ ถ้าแบบคือตอนนี้มันถ้าเทียบกับดันแดงเนาะดันอย่างไอ้ดัน hard จีนอะดันนั่นแหละ Abyss อะดัน Abyss มันค่อนข้างที่จะต้องบอกว่า กำไรมันน้อยนะครับ บางคนอาจจะลงแล้วได้กำไรเยอะแต่ผมขายกล่องหมดแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> ผมขายกล่องหมดแล้ว หมายถึงว่าผมขายยัด ABC เลย มันราคาเท่ากับ ABC เลยครับ ของที่แบบ กล่องแรงเงี้ย ผมก็เลยขายไปเลยนะครับ ไม่ได้ มาอันนี้ละไม่ได้ตั้งร้านขายแล้วนะครับ เสียเวลาตั้งร้านด้วยเนาะ ก็ได้เปลี่ยนแนวมานี้ละผมก็ว่าจะวันนี้จะมาย่อย skill ไว้แหละนะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีเซตใหม่มาเนาะเป็นเซต Abyss Shinobi นะครับเผื่อใครที่ไม่ได้ดูอัปเดต patch นะครับมีเซตใหม่มานะ เป็น เซต Abyss Shinobi ครับ ต้องเป็นระดับ Legend ขึ้นไปนะถึงจะสามารถ E ได้นะครับ อันนี้ นี่เลยนะ ถามความรู้สึกส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันเท่เท่ดี EP ดี แต่ลงดันผมว่ายังไม่ work Cosmic ยัง work กว่านะครับ ส่วนตัวผมรอเซตหน้าแล้วกันนะ เซตนี้ขอ ดูก่อนแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้ครับเรา เนื่องจากมันน่าจะต้องใบตีบวกขึ้นละเรารอดูราคาใบตีบวกเลย อ่ะ ผมว่าใบตีบวกราคาขึ้น ผมก็ไม่ได้ดูก่อนทำคลิปนะ เพราะว่าผมเห็นแค่ ใบบวก skill ขึ้นแสดงว่าตัวอื่นต้องขึ้นเพราะเงิน M ลง ตัวนี้เราก็ต้องรีบครับ นี่ เดี๋ยวดูจริงสปีนี้น่าหายากอันทัดนะอันทัดใบละ ให้แต่เราไปดูวิญญาณดีกว่า คือจะทำพวกอันนี้มันต้อง ดูวิญญาณด้วยครับ ราคาวิญญาณกับราคาพวกหนังต่างๆเนาะ Unit ราคาขึ้นที่จริง M มันลง M เอ้ยราคา M ลง ของก็น่าจะขึ้น ของในเกมอะ ประมาณนี้แหละนะครับอุ้ยทำไมสเปรย์ลงอุ๊สเปรย์ลง แต่ power เนี่ยผมบอกเลยนะว่า ราคาดีว่ะ ตอนแรกมันแสนแสนสองแสนดิ ผมมี regen กับ power อยู่อ่ะ เป้าหมายเราในวันนี้ก็คือ power ครับ power กับอันทัด regen สเปรย์หัวกลางๆว่ะสเปรย์แต่ก่อนมาแล้ว M นะน่าจะ ไปบวกมั้งอ่ะเหมือนเดิมครับ ใครที่จะมาย่อย skill นะครับตอนนี้ก็ นี่ผมมีทั้งหมด324อันแต่ไม่น่าจะใช้หมดครับผมน่าจะ อัพผมน่าจะบวกแค่40 skill เนาะ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับเผื่อใครที่ ยังไม่รู้ว่าจะย่อย skill ไงก็ไปที่ร้านค้า shop นะแล้วก็มาที่ skill ครับแล้วก็เลือก street หรือสายที่เราเล่นครับเป็นลัสอย่างเงี้ยก็ได้ซื้อมา อันละ 5,000 นะอันนี้ก็ลองดูกันเองแล้วกันซื้อ skill ถูกสุดก็ได้เนี่ย อันละ 5,000 นะครับ มันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอก rate อ่ะ<laughs> 5,000 หรือจะไปที่ทำ quest ครับ ทำ quest รายวันเผื่อใครลงแบบ สายลงดันเล่นนิดหน่อยนี่ในกล่องนี้ก็ได้นะ ในประมาณนี้ครับกล่องประมาณนี้ มี quest มีอะไรให้ทำนะ ประมาณนี้ครับถ้าใครจะลองดูนะเนี่ย มี subway 3 ครั้งอย่างเงี้ยก็ได้มา เป็น quest รายวันนะครับทำได้ตลอดเลยนะอันนี้ เนาะหรือใครครับ ประมาณนี้แหละถ้าใครมีก็เนี่ยผมก็มีเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ซื้อนะผมก็ทำ quest แต่ก่อนผมทำเยอะมาก เนี่ยอยู่ไหนแล้วล่ะกล่อง เดี๋ยวว่าหมดละ เดี๋ยว เอาไปไหนอะ อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวผมทำการ อันนี้สมมุติว่าผมเปิดอ่ะถ้าอันนี้แล้วแต่วิธีนะครับอย่างของผมได้กล่องฟรีก็ไม่ได้ฟรีแต่ทำ quest มาแต่ก่อนเก็บไว้สะสมไว้เยอะครับ อ่ะผมก็จะเปิดกล่องไว้ให้ครบทั้งหมด40 skill นะ กดคูณ3มา ให้ทั้งหมด40 skill ครับ ผมว่า rate มันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าถามผมว่าไม่ได้แย่ครับ rate ณปัจจุบัน ไม่ได้แย่ขนาดนั้นลองดูครับลองดู เท่าไหร่ละผมจะต้องเปิดทั้งหมด40 skill ครับ อ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวผม อันนี้ก่อนแล้วกันไปบวกกัน เผื่อใครที่แบบเอ้ย ผมไปทำไงต่อครับมาที่อัปเกรด skill ครับแต่หลายคนที่เล่นก็คงรู้อยู่แล้วแหละมั้ง เผื่อผู้เล่นใหม่อยากจะลองดูอันนี้นะครับ อ่ะปึ๊บ แล้วก็มาที่นี่ครับ บวกสักบวก2พอแล้วผมลองดูบวก2กำลังดีบวก2กำลังดี อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลอง เปิดทั้งหมด40 skill ครับแล้วก็ย่อยให้ดูนะเดี๋ยวเราตัดคลิปตอนที่ย่อยเสร็จแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาทุกคนนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาลองย่อยกันดูดีกว่าครับว่า ย่อยผิดนี่ห่าเลยนะ <laughs> ลองย่อยครับ40 skill ครับ เราเปิดให้ดูนะเดี๋ยวแบบว่าไม่ใช่40 skill นี่ ย่อยไป1นะเมื่อกี้นะครับ40 skill นะครับ เราค่อยมาดูว่า ตอนจบได้อะไรคุ้มไหมอุ้ยสเปรย์400,000มาแล้วปะ กำไร เอ้ยกำไรหรือเปล่าครับ400,000แล้ว บอกแล้วว่าช่วงนี้ย่อยก็ไม่แย่นะ rate ดีมากนะ แต่มันแล้วแต่รอบอ่ะเหมือนมาครั้งเดียว รอบที่แล้วผมได้ regen ครับ ตัวจริงคือย่อยเนี่ยได้สูงสุดน่าจะ regen อันทัดไม่เคยได้ โอ้โหเดี๋ยวนะแต่ว่าเมื่อกี้ skill บวก1คือตอนนี้เหมือน skill เป็นบวกยากขึ้นครับ ผมลองบวกกับมันไม่ติดเลยผมหมดไป100กว่าอัน428มัน ส่วนใหญ่ต้อง80ใช่ไหมอันนี้ผม100กว่า ก็ถ้าคำนวณใบบวกราคาตอนนี้ก็ หนักอยู่นะครับประมาณนั้น เอ้ยไม่ติดเว้ย โอ้เดี๋ยว <laughs> ไม่ติดเลยไม่ได้แบบของดีๆดิได้แต่ normal เนี่ย ผมว่าสเปรย์ก็ถือว่ามาแล้วแหละแต่ว่า อย่างอื่นไม่มีเลยเหรอ จริงจังวะเนี่ยอุ้ยนี่ไง นี่ไง ร่ำรวยผมบอกแล้วว่า แบบนี้เหมาะสำหรับการย่อยครับ บางคนก็แบบ ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมได้ไปตีบวกมาก็ลองย่อยดูก็ได้ครับเก็บไว้ผมว่าต่อไปอ่ะมันจะเป็นเซตอันนี้เว้ยเซต ระดับ mythic คือมันจะ rebirth เซตใหม่หมดเลยนะครับเท่าที่ผม คิดไว้นะ เพราะฉะนั้นใครมีพวกใบตีบวกอะไรก็เก็บไว้ก็ได้ครับยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วใบตีบวกอะเซตใบใหม่มาเงี้ย อย่างตอนนี้ก็ ชิโนบิใช่ไหมบางคนทำ ultimate ขึ้นแล้วอะ ต่อไปเหมือนเขาจะ เอาพวก rare พวก legend ออกแล้วครับเซตเก่าๆอะ ถามว่าผมเล่นไรเดอร์เล่นไรเดอร์เหมือนเดิมก่อนครับ ผมรอดูเซตใหม่ๆก่อน อันนี้แล้วแต่นะ ผมดูเซตใหม่ๆก่อน ถ้าเซตใหม่ๆยังไม่ work ก็ รอมีที่ผมรอตอนนี้มีไรเดอร์ กับไรเดอร์ตัวใหม่ไรเดอร์ตัวใหม่กับ ซามูไรผมอยากให้ซามูไรอ่ะคือเซต ใหม่หมดเลยอ่ะมันเท่หมดเท่หมดจริง เฮ้ยไฮได้ยากนะ โอ้โหเอาจริง เหมือนจะกำไรแต่ก็เท่าทุนปะ เหมือนจะกำไรแต่ก็เท่าทุน อ่ะมาสรุปดูแล้วกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ทั้งหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ power 2เฮ้ย power 2เฮ้ยไม่ใช่ power ผมได้อันเดียวแต่ว่ามันมีอันเก่าด้วยไง อัน power นะมี power ที่ราคาดีๆครับ unit ได้ประมาณ1 high 1 normal 2อะ normal 2 สเปรย์1ครับแค่นั้นมีแค่นี้นะที่แบบ ราคาดีๆเรามาดูดีกว่าปึ๊บ คุณน่าจะประมาณ ประมาณ 2M ประมาณ 2M M กว่าๆตี 2M ก็ได้ unique ได้2อันโอ้โห unique เจ็บนะเนี่ย high ขึ้นอยู่ครับ high ประมาณ 60,000 60,000 power 300,000 300,000 400,000 สเปรย์ 3 4 5 6ไม่ใช่เดี๋ยวนี้มัน <laughs> normal นี่ power อยู่นี่ power อยู่นี่power 400,000 400,000บวกตีเป็น 400,000 4 800,000 800,000อันนี้ ไม่ถึง M แต่ถ้าเราไปแลกไปบวกผมว่าไงก็คุ้มครับ เก็บไว้ เพราะยังไงอนาคตเนาะลองเซตใหม่ๆมาแล้วเนี่ยอันนี้ แลกไว้ครับเนี่ยใบ unique เนี่ย ว่า unique คนต้องการเยอะ แต่ก็รอดูโปรโมชั่นแหละว่าโปรโมชั่นมา จะทำให้ราคาร่วงหรือเปล่านะครับ อ่ะ เรามาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ลองย่อย skill ครับส่วนตัวผมมองว่าถ้ามองดูว่าย่อยเอาคุ้มอย่างเดียวไม่น่า แต่ว่าเรามองว่าเราเก็บไว้ในอนาคตหรือว่าทำเซตอะไรใหม่ๆอย่างตอนนี้มีเซตชิโนบิใช่ไหมล่ะ ชิโนบิเอา Abyss ครับ เนี่ย Abyss ชิโนบิก็ ภายในอนาคตก็จะมีเซตใหม่ๆมาครับต่อไปจะเป็นเซตที่ E ได้ระดับ Legend เท่านั้นนะครับ rare จะ E ไม่ได้แล้วนะ ยังเป็นเซตเก่าๆครับเป็นเซตใหม่อย่างอันเนี้ย rare Abyss ชิโนบิเนี่ยไม่เคยมีใน Zone4 มาก่อนใช่ไหม ในค่ายของ Extreme เขาทำมานะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยก็คือไม่สามารถอันนี้ละ ไม่สามารถ E ได้ในระดับ rare นะครับแต่จะ E ได้ในระดับ Legend เท่านั้นนะครับ เซตหลังจากเนี้ยจะเป็นเซต tier พวกนี้ละ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีเซตเก่าๆมาด้วยตอนเนี้ยเท่าที่ยังไม่เข้าครับก็มีเยอะอยู่นะมีHoly Dragon เนาะแล้วก็มี ไอแอซิดไอดาบที่เป็นแสงลงอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าไม่เข้านะเขาอาจจะปรับมาเป็นเซตพวกนี้ใหม่หมดเลยอาจจะ rework ไข่ใหม่หมดเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่อาจจะผมคิดว่าน่าจะ rework ไข่หมดเลย เซตที่เราเห็นอาจจะเป็นเซต อัปเกรดจากเดิมนะครับตอนนี้หลายๆคนก็มองไปว่าพวกเซตลิงเซตซามูไรวอซามูไรเซต เดทวอเดทหรือไรเดอร์อย่างเงี้ย ผมว่ารอลุ้นไรเดอร์อีกเซตหนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าไรเดอร์มาในรูปแบบของ Extreme ผมว่าเท่ แต่สีหลายคนก็คงจะ อยากให้เปลี่ยนเนาะ <laughs> ตั้งแต่ Cosmic ครับเป็นโทนสีม่วง ใช่ไหมอันนี้ชิโนบิก็มาโทนสีม่วงนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนโทนอยู่หรอก อย่างนี้เป็นโทนสีม่วงเหมือนกัน ต่อไปอาจจะเป็นโทนแบบสีใหม่ๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าส่วนตัวก็รอเซต ที่มัน ลงดันได้ผมชอบลงดัน PVP ได้อย่างเงี้ย นะครับส่วนใครที่สนใจครับเซตชิโนบินะก็มีขายที่ shop เลยนะครับแล้วก็ไปที่นี้เลยนะ ไข่ชิโนครับผมไม่น่าได้เปิดให้ดูนะครับมัน ค่อนข้างแรงอยู่ แล้วในไข่เราก็จะมีเซตตั้งแต่ระดับ Legend ครับและระดับ rare นะประมาณนี้ครับ เป็นชิโนบินะครับ เท่นะส่วนตัวผมมองว่าเท่ PVP โคตรมัน แต่ลงดันยังไม่ไหวว่ะส่วนตัวผมว่ายังไม่ไหวว่ะหรือจะเป็นตัวนี้เนาะตัวใหม่นะครับไข่ตัวนี้เรามาดูตัวนี้ด้วยดีกว่า เผื่อใครที่แบบเอ๊ะ ต้องจัดแล้วปะจัดมินเนี่ยจริงๆผมอยากได้นะแต่ผมว่าอาจจะลองเปิดไข่ดูอยู่ ไข่จัส อุ้ยเอาดีๆราคาดีด้วยนะเอ้ย สามหลังนี่ขายหมดเลยอะขายหมดแล้วในตลาดอะ <laughs> ตอนแรกขายไม่ออกกันนะตอนนี้ ขายหมดครับใส่ครบ7ส่วน status ดีมากนะครับจัสมินตัวนี้ ก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาลุ้นกันต่อไปว่าเซตใหม่นะครับผมว่าอาจจะเป็นเซตใหม่เลยก็ได้แต่อาจจะไม่มีพวกบองกระบองไฟแล้วหรือเปล่า หรือเขาจะเอาเซตเก่าเข้ามาแต่อาจจะ <laughs> แล้วก็สลับอันนี้เท่าที่ผมคิดนะอาจจะเอาเซตเก่าเข้ามาใน patch ต่อไปแต่ใครจะเล่นอย่าง Iron Warrior เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะครับแต่ชิโนบิเนี่ยยังได้รับความนิยมอยู่เนาะผมว่าอาจจะเป็นเซตในโทนของ ตัวแบบนี้แหละ Cosmic แบบชิโนบิส่วนหลายคนก็คงจะว่าทำไมมีแต่เซตสีม่วงสีม่วงสีม่วงต่อไปอาจจะมีเซตสีใหม่ครับตอนนี้เขาอาจจะยังหาโทนที่แบบ ยังไม่ได้เข้ากับเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะแบบ ดูก่อนต่อไปอาจจะมีเซตสีใหม่ๆอาจจะเป็นเซตสีแดงดำสีดำแดงอาเขียวหรือเป็น RGB อย่างเงี้ยก็ได้ รอลุ้นต่อไปนะครับหรืออนาคตอาจจะปรับสีเองได้เฉพาะเซตใหม่ที่ทางค่าย Extreme ทำอันนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็จะบอกว่าเซตใหม่ๆมาเป็นโทนสีม่วงอย่างเดียวเลยนะครับ สีไม่ได้เป็นโทนม่วงดำม่วงดำใช่ไหมอย่าง Cosmic เนี่ยก็ม่วงดำ หมด ม่วงดำครับเนี่ยอันนี้จะเป็น เห็นไหมม่วงกับดำ ไอชิโนบิก็จะเป็นม่วงดำนะครับ Abyss อ้าวแป๊บหนึ่ง พิมพ์ผิด เนี่ยจะเป็นโทนม่วงดำ ส่วนใหญ่เป็นโทนม่วงดำไม่แน่อนาคตอาจจะเป็น ม่วงขาว หรือ สีอะไรที่มันน่าจะ match อะไรเงี้ยผมว่าเดี๋ยวทีมงานจะมีทำโพลมาหรือเปล่าให้เราไปตอบนะครับก็ลองเลือกแล้วกันชอบสีไหนหรือใครอนาคตอยากให้เป็นเซตอะไรลองพิมพ์คอมเมนต์ แบบมาคุยกันก็ได้เนาะว่าแบบอยากให้มีเซตนั้นเซตนี้นะครับผมว่าสีนี้สวยนะเท่ดีอย่างเงี้ย ถ้าถามผมอะผมชอบทีมหลายๆสี อาจจะมีสีดำสีแดง สีขาว สีม่วงคือแบบมันไม่ได้โทนสีเดียวแบบหรือเล่นสองสีอะไรเงี้ยผมอยากให้แบบมีหลายสีแบบหน้ากากเป็นโทนแดงอะไรเงี้ยหรือเสื้อเป็นโทนน้ำเงินอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นโทนสีดำน้ำเงินดำแดงเงี้ย หลายๆโทนไม่ใช่ชิ้นเดียวแบบโทนสีม่วงสีม่วงดำอะไรเงี้ยอย่างเดียวครับอะไรเงี้ยอยากให้มีหลายๆสีรวมกัน ให้มันดูแบบ ความหลากหลายในสีอ่ะ ประมาณนั้นในความรู้สึกผมนะโอเคครับคลิปนี้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็มาลองช่วงนี้ก็เล่นเกม Zone4 กันนะครับ นะก็ มีเซตใหม่ๆมาด้วยเนาะต่อไปก็จะมีเซตอย่างนี้แหละใครรอเซตไหนที่อัปเกรดขึ้นก็รอดูแล้วกันเนาะสำหรับเซตลิงเซตไรเดอร์ผมส่วนตัวผมอยากเห็นลิงกับ ไรเดอร์และซามูไร3เซตเนี่ยแล้วก็วอร์เดสอีกเซตหนึ่ง ไม่ใช่วอร์เดสอะเซตเดสอีกเซตหนึ่ง ประมาณนี้นะ ไปแชร์นะครับผม